วันวานที่พ้นผ่าน กาลเวลาที่หมุนเปลี่ยน จากวันที่ภาคเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ถึงเวลาเวียนมาบรรจบครบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นปีที่คอยย้ำเตือนทุกเรื่องราว ปีที่ส่งท้ายความทรงจำอันดี ชวนให้หวนคิดถึงทุกประสบการณ์ที่ผ่านมา
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนมา
ชาวอำนวยปัญญา ขอแสดงความยินดีกับอีกหนึ่งก้าวแห่งความสำเร็จ ก้าวอันทรงคุณค่า ที่จะตราตรึงแก่ครูรุ่นหลัง ขอขอบพระคุณคุณครูผู้เกษียณอายุราชการทุกท่าน ที่มุ่งมั่นเสียสละตลอดเส้นทางข้าราชการครู คุณครูดวงจิตไพจันทร์ หรือครูดวง คนสวยใจดีมีระเบียบวินัย ผู้วางรากฐานให้เด็กๆอ่านคล่องเขียนคล่อง กิจกรรมลูกเสือไม่เป็นรองใคร ทุกคนยกย่องน่าภาคภูมิใจ มีเหตุติดขัดอันใด ประสานงานได้อย่างเร็วไว ช่วยเหลือผอ.ได้ทุกเมื่อ เป็นที่พึ่งของทุกคน คุณครูดวงจิต เกิดเมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสี่ เติบโตในตำบลม่วงสามสิบ อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี เล่าเรียนเพียรพยายาม ในระดับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาเบื้องต้น ศึกษาด้วยตนเองในระดับประกาศนียบัตรประโยคครูพิเศษมัธยม จากนั้นต่อยอดสู่ระดับปริญญาตรี เอกการประถมศึกษา สถาบันราชภัฏอุบลราชธานี เริ่มต้นเส้นทางข้าราชการครูด้วยวัย สิบเก้า ปี เมื่อวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม โรงเรียนบ้านเลิงบาก อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี จากนั้นย้ายสู่โรงเรียนบ้านน้ำคำน้อย เป็นเวลา สิบเจ็ด ปี และย้ายเข้าสู่รั้วม่วงสามสิบอำนวยปัญญา เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันได้รับความไว้วางใจให้เป็นหัวหน้าสายชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง และครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับสอง ประกอบกับหน้าที่พิเศษ ครูอนามัยโรงเรียน และหัวหน้ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนลูกเสือ ตลอดเส้นทางชีวิตราชการ ครูดวงจิตถือคติ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด โดยทั้งชีวิตประกอบอาชีพครูเพียงอย่างเดียว ไม่มีอาชีพอื่นเสริม ผ่านช่วงเวลาอันทรงคุณค่า บนเส้นทางข้าราชการ สี่สิบเอ็ด ปี เก้า เดือน เจ็ด วัน คุณครูนพดลจึงสุทธิวงศ์ หรือโค้ชช้าง ผู้อ่อนน้อมถ่อมตนรวดเร็วทันใจในงานโยธา ส่วนกีฬากีฬานั้นครองแชมป์หลากหลายรายการ คุณครูนพดล เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยสี่ ที่อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี ผ่านการศึกษาเล่าเรียนในระดับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง เอกพละศึกษาวิทยาลัยพละศึกษากรุงเทพมหานคร ต่อยอดสู่ระดับปริญญาตรี วิชาเอกพละศึกษาวิทยาลัยครูนครปฐม เริ่มต้นชีวิตข้าราชการครูในวัย ยี่สิบสาม ปี เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ที่โรงเรียนบ้านหนองโน อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอุบลราชธานี จากนั้นย้ายเข้าสู่รั้วม่วงสามสิบอำนวยปัญญา เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จนถึงปัจจุบัน ปฏิบัติหน้าที่หลักสอนวิชาพละศึกษาและสุขศึกษา สร้างสรรค์ผลงานโดดเด่นด้านกีฬามากมาย ไม่ว่าจะเป็นโค้ชกีฬา สี่คูณร้อยเมตร หนึ่งร้อยเมตร สองร้อยเมตร ทีมชายชนะเลิศระดับจังหวัด แชมป์กระโดดไกลหญิง แชมป์ดอกฟุตบอลเหรียญทองจังหวัดขอนแก่น โค้ชเรือพายเยาวชนแห่งชาติ ฟุตบอลหญิงเยาวชนแห่งชาติจังหวัดเพชรบุรี นำไปสู่รางวัลครูเกียรติยศเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และครูดีในดวงใจเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งจนครบอายุราชการ สามสิบเจ็ด ปี สาม เดือน คุณครูเกศศิรินทร์ง้าวทอง หรือครูอ้อย ผู้โดดเด่นด้านงานฝีมือ ยอดเยี่ยมเรื่องอาหารการกิน โดยเฉพาะเมนูยำหมูยอเลิศรส ส่วนเรื่องกีฬานั้นไม่เป็นรองใคร โค้ชวอลเลย์บอลชายแชมป์ระดับอำเภอ คุณครูเกศศิรินทร์เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่ ที่ตำบลแจระแม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ศึกษาเล่าเรียนในระดับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง วิชาเอกบรรณารักษ์ วิทยาลัยครูอุบลราชธานี ต่อยอดสู่ระดับปริญญาตรี เอกการประถมศึกษาวิทยาลัยครูอุบลราชธานี เริ่มต้นชีวิตข้าราชการครูเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ที่โรงเรียนบ้านตุ อำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานี ย้ายเข้าสู่รั้วม่วงสามสิบอำนวยปัญญา เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จนถึงปัจจุบัน ปฏิบัติหน้าที่หลักเป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า และสอนวิชาสังคมศึกษา ความสามารถหลากหลายโดยเฉพาะด้านกีฬา เป็นผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลชายชนะเลิศระดับอำเภอปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตลอดเส้นทางข้าราชการ คุณครูเกียรติศิรินทร์ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ ปฏิบัติหน้าที่เป็นเวลา สามสิบเจ็ด ปี สาม เดือน คุณครูสริญญาสุวรรณพงศ์ หรือครูมด ชื่อดูเล็กแต่จิตใจยิ่งใหญ่ หัวหน้าสายชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สุดยอดตัวอย่างของน้องๆ ในเรื่องความรับผิดชอบในหน้าที่ของความเป็นครู คุณครูสริญญาเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่ เติบโตจากตำบลห้วยกรด อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท ศึกษาเล่าเรียนระดับประกาศนียบัตรการศึกษาชั้นสูง วิชาเอกพละศึกษา วิทยาลัยพละศึกษาอ่างทอง สานต่อความรู้สู่ระดับปริญญาตรี เอกประถมศึกษามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ต้องเดินทางไกลจากบ้านมาเริ่มต้นชีวิตราชการ ในตำแหน่งครูสองระดับสอง เมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ด้วยระยะทางกว่า หกร้อย กิโลเมตร จากชัยนาทสู่อ้อมกอดม่วง สามสิบ อำนวยปัญญา จวบจนถึงปัจจุบัน นับเป็นโรงเรียนแรก และโรงเรียนสุดท้ายในชีวิตข้าราชการครู ผ่านการมุมานะพยายาม จนได้รับความไว้วางใจให้ทำหน้าที่หัวหน้าสายชั้นประถมศึกษาปีที่สาม และครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สามทับสอง ความภาคภูมิใจครั้งหนึ่งในวิชาชีพครู เคยจัดการเรียนการสอนลูกคิดญี่ปุ่น และนำนักเรียนร่วมแข่งขันในเวทีลูกคิดญี่ปุ่น ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และอีกหนึ่งความภาคภูมิใจคือ ปฏิบัติหน้าที่ราชการ สิบ ปีไม่มีวันลา มีความรักในวิชาชีพครู รักและดูแลเอาใจใส่นักเรียนเป็นอย่างดี นี่คือปณิธานของคุณครูสริญญา ที่ยึดถือปฏิบัติตนเป็นตัวอย่างที่ดี ตลอดชีวิตราชการ สามสิบแปด ปี สิบเอ็ด เดือน ยี่สิบหก วัน
คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์
ร้อยรัก ถักดวงใจ สานสายใยอำนวยปัญญา น้อมจิต กราบวันทา มุทิตาคารวะ แม้กาลเวลาจะล่วงเลยไป แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่นั้น คือความรัก ความผูกพันที่งดงามระหว่างเรา ชาวอำนวยปัญญา
เนื่องในวันเกษียณอายุราชการ ก็ต้องขอชื่นชมยินดีกับทั้งสี่ท่านที่ได้เดินทางมาถึงเส้นทางที่ หกสิบเอ็ด เป็นเส้นทางแห่งความภาคภูมิใจ เส้นทางเกียรติยศที่ได้ทุ่มเทเสียสละทำงานเพื่อชาติ เพื่อพัฒนาเด็กไทยให้เป็นบุคคลผู้มีคุณภาพของสังคม ในโอกาสนี้ก็ใคร่ขออำนวยอวยพร ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงดลบันดาลประทานพร จงประสบความโชคดี มีชัย ร่ำรวย รุ่งเรือง และร่มเย็นตลอดไปครับ
คุณครูมด คุณครูดวง คุณครูอ้อย คุณครูช้างครับ เกษียณไปแล้วขอให้ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับ ออกกำลังกายบ้าง ทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆ ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ แล้วก็ท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆ ตามที่ใจปรารถนาเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายฝากให้เป็นที่พึ่งพาของน้องๆที่ม่วงสามสิบอำนวยปัญญาต่อไปนะครับ
ขอบพระคุณคุณครูทั้งสี่ท่านนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขบนถนนสายที่ หกสิบเอ็ด ตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
พี่ดวง พี่ช้าง พี่เกด พี่มด เดินทางมาถึงเส้นชัย เส้นสายที่ หกสิบเอ็ด น้องดีใจด้วยนะคะ ขอให้รักษาสุขภาพให้แข็งแรงอยู่กับลูกกับหลาน คิดถึงพวกน้องๆมั่งนะคะ รักนะคะ
ในโอกาสเกษียณอายุราชการนะคะ ก็ขออวยพรให้ทั้งสี่ท่านนะคะ มีความสุขนะคะ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ เกษียณแต่การทำงานนะคะ แต่ไม่ได้เกษียณความเป็นครูนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่ๆทั้งสี่ท่านนะคะเดี๋ยวเป็นตัวแทนของน้องๆสายชั้นป ห้า นะคะ น้องหน่อยน้องโส ก็ขอให้พี่ๆมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีความสุขกับการเป็นข้าราชการสำราญอย่างเต็มที่นะคะ รักนะคะ
ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆทั้งสี่ท่านด้วยนะคะ อายุครบ หกสิบ ปีแล้วเดินทางถึงเส้นชัยแล้วนะคะ ขอให้เกษียณอายุอย่างมีความสุขนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกๆท่านมีชีวิตหลังเกษียณที่มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ อยู่กับลูกๆหลานๆ แล้วก็คิดถึงลูกๆหลานๆทางม่วงสามสิบอำนวยปัญญาด้วยนะคะ
พี่อ้อย พี่มด พี่ดวง พี่ช้าง ขอให้มีความสุขในการพักผ่อนหลังอายุราชการเกษียณนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ
พี่อ้อย พี่ น้อย พี่ช้างเออถ้าเกษียณไปแล้วอย่าลืมมาหาน้องนะคะ น้องคิดถึงจังเลย อยากแต่งข้าวแต่งน้ำให้พี่กินจังเลยค่ะ จุ๊บจุ๊บ
สวัสดีค่ะ พี่น้อย พี่ช้าง พี่อ้อย พี่มด เกษียณให้มีความสุขนะคะ ร่าเริงแจ่มใสเหมือนทุกๆวันที่มาโรงเรียนนะคะ พักผ่อนอย่างเต็มที่เลย รักนะจุ๊บจุ๊บ
คุณครูแม่มด คุณครูแม่ดวง คุณครูแม่อ้อย คุณครูป่าช้าง เกษียณไปแล้วนะคะ ถ้ามีเวลาว่างผ่านมาทางม่วงสามสิบอำนวยปัญญา อย่าลืมแวะสายอนุบาลนะคะ สายอนุบาลรักนะจุ๊บจุ๊บ
ขอให้ครูมด แม่อ้อย อาดวง และก็พี่ช้างนะครับ มีความสุขมากๆในโอกาสที่เกษียณอายุราชการนะครับ ก็รักและคิดถึงเสมอนะครับ ดูแลสุขภาพนะครับ
ยังรักแม่ดวง ยังห่วงแม่มด ไม่ลดคิดถึงครูช้าง ไม่อ้างว้างเพราะในใจมีแม่เกดทีมปหนึ่งรักนะ
หากเราต้องจากกัน จะเป็นด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกข์ภัย หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ โปรดจงรู้ว่ามี อยู่ตรงนี้อีกคน กับชีวิตที่วกวน จะมีผู้คนกี่คนที่เป็นมิตรแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไป หาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จิตใจยังพร้อมจะยินดี กับรอยยิ้มที่เธอมีอยากเห็น ยิ้มที่ชื่นบาน อยากเห็น จากเธอ อยากให้เธอได้มี สิ่งที่ดีเรื่อยไป หากวันไหนเกิดทุกข์ภัย โปรดจงมั่นใจฉันจะรีบไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ
ถ้าเธอเกษียณแล้ว เธอสิสอนอยู่บ่
บอฉันมาบ่ได้ ก็คนรักส่งบอกไว้ บ่ส่งแล้ว ทำงานก็ควรจะถึงกันยาเท่านั้นเธอสิมาอีกวันฉันยอมบ่ได้
แต่สิให้เฮ็ดจังใด เก็บคะแนนไว้ ยังบ่ส่ง
ฉันจะรีบไป
เดี๋ยวหนูลืมยกมือ
จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้
คุณครูแม่มดคุณ <laughs>
เริ่มเหรอ
เธอหมดความกังวลใจ
โอ้เทคเดียวผ่านเลยก็นี่
จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะ
ฟังเทคนะคะ
เบ้
รีบไปให้เธอได้ความสบายใจ
ย ยิ้มใส่กล้องด้วยนะ
จะไปในทันใด
เอาอันนี้มันไม่ใช่นี่มันอยากอยากให้เธอ
จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไป
ไปยืนเคียงข้างเธอไปยืนเคียงข้างเธอไปยืนเคียงข้างเธอ
จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ
ป้าคือคักแต่ปสี่ปหก
มามามา